สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ เช้าวันจันทร์ มาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางดอนทอยพี่น้อง อำเภออากาศ จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดดอนทอยเพิ่นเปิดทุกมื้อวันจันทร์พี่น้อง ผู้ใดต้องการอยากได้ไปมาเบิ่งควายพี่น้อง มาซื้อควายไปเลี้ยงก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ ทุกมื้อวันจันทร์ กับมื้อนี้ก็สิพามาสำรวจราคาควายพี่น้อง ว่าช่วงนี้ราคาควายมันขึ้นหรือมันลงเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา มาเบิ่งอันบรรยากาศตลาดแล้วก็สิพาสำรวจราคาควายไปพร้อมๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งดูว่ามันเป็นจั่งใดราคาควายคุมื้อนี้มันสิขึ้นดิ่งลงไปลงเรื่อยๆ บ่ หรือมันสิอยู่ตัวละไป หรือมันสิกระเตื้องขึ้นละไปพี่น้อง เข้ามาเบิ่งนำกันพี่น้อง ตลาดเปิดทุกมื้อวันจันทร์ อยู่บ้านดอนทอยพี่น้อง ดอนทอย ผู้ใดอยู่แถวอากาศเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง เฮา
นี่ค่ะ
เนาะ นี่พี่น้อง ได้ขายจักตัวไป
ได้ขายแล้ว แต่ว่ายัง มื้อนี้ยังทันได้ขาย
ยังมาขายเนาะ
ค่ะ มา
นี่พี่น้อง
มาอีก
พ่อพันธุ์นี่บ่
มาแล้วลงไปหาแล้วน้องเลย
ตัวข้างใน
มันมีควายเปิดอยู่สามตัว
ครับ ครับ ครับ
ควายแม่นางกับควายเผือก ควายดอน ของแปลก ของแปลก
เดี๋ยวไปเบิ่งให้ เดี๋ยวไล่ลงไปก่อน
ไปพุ่นนะลูกพี่นะ
ควายหลายพี่น้อง ใส่ยังเฮายังใส่ล่ะ นี่ โอ้ นี่เนาะ โอ้ นี่พี่น้อง นี่เนาะ อันนี้พี่น้อง ตัวแม่พี่น้อง แม่สาวบ่
แม่สาวค่ะ พร้อมผสมค่ะ
โอ้ พี่น้อง แม่สาวพร้อมผสมเพิ่นว่า ความสูงได้วัดไว้บ่
130 อัพค่ะ
เพิ่นว่า 130 พี่น้อง เป็นลูกหยังเนาะ
ลูกกันเบิ้มพันล้านค่ะ
เพิ่นว่าลูกเบิ้มเด้พี่น้อง มีใบเรียบร้อยเนาะ มีใบมีหลอดเรียบร้อยบ่ เอกสารครบ
เอกสารครบค่ะ
ครบพี่น้อง เอกสารครบ นี่พี่น้อง เป็นแม่สาว แม่สาว เพิ่นว่าลูกเบิ้ม ลูกเบิ้ม ลูกเบิ้มพี่น้อง เป็นลูกเบิ้ม เดี๋ยวเพิ่นนั่น เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นคุยโทรศัพท์อยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะสอบถามราคาให้ เพิ่นว่าลูกเบิ้ม นี่อีกแม่หนึ่ง แม่สาวน้อย ความสูงก็สิประมาณ 103 นี่นะพี่น้อง 103
เอาไปแล้วมีโง่ขึ้นมาเนี่ย
อันนี้เป็นแม่ ตัวแม่
ค่ะ
ท้องอ่างดีอยู่พี่น้อง สำหรับผู้มักควายเด้อพี่น้องเด้อ ชั่วโมงนี้นาทีนี้คือสิพาเบิ่งควายพี่น้อง แบ่งปันกันพี่น้อง ผู้ใดมักควายก็รอเบิ่งทีหลัง ก็ยังสิไปกลับย้อนไปเบิ่งงัวอีกพี่น้อง เดี๋ยวรอเพิ่นคุยโทรศัพท์จักหน่อย เจ้าของเพิ่น อันนี้ก็แม่นเฮาเนาะ
ค่ะ
ลูกหยังตัวนี้
ลูกของเบิ้มมันจูเนียร์ค่ะ
โอ้ อันนี้เบิ้มจูเนียร์ เป็นแม่สาว
โฆษณาให้นำแน่นี่
อ๋อ
ผสมพ่อพันธุ์นำ
โอ้ เพิ่นมีพ่อพันธุ์เนาะ
ค่ะ มีพ่อพันธุ์นำ
เดี๋ยวสิไปฟาร์มจักมื้ออยู่
ค่ะ
สิไปชมฟาร์มอยู่
ค่ะ
บอกอันเจ้าของฟาร์มมาเลย
ค่ะ
แต่มีเวลาว่างๆ สิไปจักมื้ออยู่
เพราะว่าครั้งละ 2,000
โอ้ สมครั้งละ 2,000 พ่อหยังพ่อเพิ่น
พ่อของลุงเพชรค่ะ
โอ้ ของลุงเพชร ลูกลุงเพชร
ค่ะ
มีพ่อพันธุ์ผสมเนาะ
ค่ะ
ราคาหลายปานใดนี่แม่ อันแม่นั่นมันน้อยนี่
อันนี้ 35 ค่ะ
35 แม่นั่นดี
อันนี้ 65 ค่ะ
65 เนาะ
ค่ะ
ราคาต่อรองได้ของสองเหล่าทับฟาร์มเนาะ
ค่ะ
เบอร์โทร เบอร์โทรคือเก่าบ่ เบอร์โทร
เบอร์โทรกับเบอร์เก่าเลยค่ะ
เบอร์ใดล่ะ จำบ่ได้เด้อข่อย
จำบ่ได้คือกัน เดี๋ยวนะ นี่เด้อ
เด้อพี่น้อง ต้องจด
063
063
904
904
0131
0131 เนาะ
ค่ะ
สองเหล่าทับฟาร์ม
ค่ะ
ผู้ใดสนใจโทรก็สอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีพ่อพันธุ์พร้อมเนาะ
ค่ะ มี
เพิ่นว่ามีพ่อพันธุ์ ผู้ใดอยากสมพันธุ์ก็
ค่ะ
เข้าไปผสมได้พี่น้อง
ค่ะ
จักบาทละหัวหน้าของเฮานี่
เจ้าเลยไหน
แล้วเอาห้อยไส้ของเจ้าตัวใด
ลูกแม่นี่
โอ้ ลูกแม่เนาะ มา มาพี่น้องเบิ่งของห้อยไส้นี่ โอ้ นี่แม่เพิ่นเนาะ โอ้ แม่เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้ว
ได้ลูกสองตัวหั่นแหละ
ลูกสอง สูงเท่าใดแม่เพิ่น
มันก็ 130
135 เนาะ เพิ่นว่าลูกสองพี่น้อง เล็บดีเนาะ เล็บดีแข้งขา ตำหนิบ่มีเนาะ ตำหนิบ่มีพี่น้อง
ตำหนิบ่มี
บ่มี
มีแต่ตำหนิงามโพดนั่นแหละ
โอ้ ติแต่มันงาม <laughs> นายฮ้อยเพิ่นว่า ติแต่ว่ามันงามโพดว่าซั่น โอ้ ลูกแม่พี่น้อง ลูกแม่
ลูกงามเหรอวะ
ลูกก็งาม เพิ่นว่าตำหนิคือมันงามโพด มาจักตัวละห้อยไส้ เท่านี้เนาะ สองตัวนี่จักบาทอะราคาเพิ่น
โอ้ย 45,000 นี่
โอ้ 45,000 เนาะ โอ้ เพิ่นว่าราคา 45 ราคานี่ต่อได้เนาะ
โอ้ย ต่อได้
ต่อได้เบิดมื้อเพิ่นว่าพี่น้อง เบอร์โทรติดต่อเบอร์
062
062
128
128
0540
0540 พี่น้อง
ติดต่อได้เร็วๆ
เออ ติดต่อเร็วๆ เด้อห้อยไส้เพิ่นว่าพี่น้อง เด้อผู้อื่นเอาก่อนเด้อ
โอ้ แม่น
อันผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเดี๋ยวนี้เลยพี่น้อง
ด่วนเลย
ผู้ใดเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้โทรมาเลย
แม่ลูกคักขนาด
แม่ลูกคักเพิ่นว่าพี่น้อง โทรมาด่วนๆ ของห้อยสวน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ห้อยสวน ใส่หลังเฮา
นี่แม่นนะครับ มานี่
โอ้ นี่เนาะ บักเถิกนั่นก็แม่นเนาะ
บักเถิกนั่นก็แม่นครับ
โอ้ รูปหล่อพี่น้อง รูปหล่อ ลูกบักหยังล่ะนี่หัวหน้านี่
ฮะ
ลูกบักหยังล่ะนี่
อันนี้ลูกบักเก้าครับ
ลูกเก้า มีใบมีหลอดเนาะ
ครับ มี
จักเดือนแล้วอายุเพิ่นนี่
โอ้ย บ่ทันฮอดปีเด้
ยังบ่ฮอดปีพี่น้อง ราคาอยู่เท่าใด
ฮะ
ราคาเพิ่น
22 ครับ เปิดไว้ 22
22,000 พี่น้อง อนาคตพ่อพันธุ์ เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้เนาะ
ครับ
ราคานี่ยังต่อได้อีก เพิ่นว่าลูกบักเก้าพี่น้องเบิ่งหน้ามันดู
ครับหน้าตาดีนะครับ
ตำหนิบ่มีเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าตำหนิบ่มีราคาอยู่ที่22
ครับ 22
มาพี่น้องพ่อพันธุ์ใหญ่บักนี่
บักใหญ่นี่
บักใหญ่เท่าไหร่บักใหญ่นี่
ลูกเจ้าสั้นนะพี่น้องนะ
ลูกเจ้าสั้นมีใบมีหลอด
มีเรียบร้อยครับ ตัวนี้เปิดไว้เยอะ57,000ครับตัวนี้
57สูงเท่าไหร่
ครับสูง147
สูง147พี่น้องนี่พี่น้องพ่อพันธุ์อนาคตได้จักปีแล้ว
2 ปี 7 เดือนครับ
สมได้แล้วเนาะ
ครับได้สองมันแล้วครับนี่
เพิ่นว่าได้สองตัวแล้วเด้พี่น้อง ราคาอยู่ที่ห้าบ่ฮะ
57
ราคา57,000พี่น้อง
ครับอนาคตไกลครับตัวนี้
อนาคตไกลลูกเจ้าสั้นพี่น้องลูกเจ้าสั้นพอพันธุ์ไฟงามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาหาห่างสวนมาจากตัว
นั่นตัวนึงครับ
นี่ตัวนึงเนาะอันนี้แม่ม่านพี่น้อง
ไปนี่เก็บผักกินเลยตื้มเลยครับนี่
โอ้ไปห่อนี่ต้องบ่ต้องปลูกเก็บเลย
โอ้ยผมจะเก็บให้ต่อไปเลย
นี่พี่น้องได้ลูกจักตัวแล้ว
ได้ลูก5 ตัวแล้วครับนี่
เพิ่นได้ลูก5แล้ว6ในท้องเนาะ
ครับแม่น
สมยังใบในท้องเพิ่น
มันผสมมันบ้าน
โอ้เพิ่นไปม่านมาเนาะ
มาต่อกัน
เพิ่นไปม่านมาพี่น้องบ่ฮู้จักพอจักมาแต่ไส
ครับ
ความสูงแม่เพิ่นเดี๋ยวบัด
ว้ายก็สิบ่สูง130
130นี่เนาะลูกตัวที่5พี่น้องราคาเพิ่น
ราคา32,000ครับ
ราคา32,000ราคาต่อรองได้เนาะห้อยสวนเนาะเบอร์โทรติดต่อเบอร์
093
093
650
650
7578
7578ห้อยสวนทางใดฮึ
ทั้งสีวิไล
สีวิไลเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจแล้วโทรหาเพิ่นเลยพี่น้อง
ครับ
จักบาทราคาเพิ่น26,000พี่น้องก้อยบานๆก้อยนี่ลูกแม่หรือลูกผู้ล่ะลูกตัวผู้สำหรับคนที่ทุนว่าหลายพี่น้องก้อยบานๆราคา20,000 20,000ก็เหรอ26,000ราคาต่อรองเลยเนาะมาจักตัวแล้วโอ้มาสามอีกตัวหนึ่งเนาะ
ตัวนี้18
ตัวนี้18,000พี่น้องแม่บ่ล่ะเป็นควายแม่พี่น้องสมไปเนาะ
จักผมก็ซื้อมาอย่างครับ
ซื้อมาคือกันเนาะนี่พี่น้องเป็นควายพันธุ์บานๆราคาอยู่18เนาะราคาต่อรองได้พี่น้องห้อยยังเนาะ
พงพันครับ
ห้อยพงพันเบอร์ติดต่อเบอร์
0611
061
1 2 ตัว
11
ครับ363
363
762
762ห้อยพงพันพี่น้องควายบานๆผู้ใดสนใจโทรเข้าสอบถามเบิ่งพี่น้องแม่สาวบ่เนาะ
แม่สาวครับ
แม่สาวทั้งสองเนาะทั้งสองพี่น้องสมไปเนาะ
เขาก็ไทยแก้ว
โอ้พึ่งไทยแขวเนาะไทยแขวเนี่ยก็เริ่มผสมได้แล้วพี่น้องก้อยไทยแขวเนี่ยเริ่มผสมได้แล้วความสูงเท่าใดเนาะความสูงมันบัดว่าบ่103ฮอดบ่โอ้ประมาณ103พี่น้องเป็นก้อยแม่นางแม่สาวตำนี้บ่มีเนาะบ่มีตำนี้ลูกบักหยังรู้จักบ่หรือลูกบ้านๆเฮานี่ล่ะ โอ้ ลูกเบิ้มจูเนียร์ตัวนี้บ่ โอ้ เพิ่น โอ้ ทั้งสองมีใบมีหลอดบ่
มีใบ
เพิ่น โอ้ โอ้ ใบนี่มีแต่ว่าหลอดเหี่ยพี่น้อง มันโดนเนาะ
มันโดนแล้ว
ราคาหลายปานใดแม่ลูก อันเอื้อยน้องกันนี่ หรือตัวละเท่าไหร่
70 7 ตัวเดียว 79
สองตัวบ่ โอ้
โทรมา
สองตัวนี่ 79 ราคานี่มาคุยกันได้เนาะ คุยกันได้พี่น้อง เพิ่นฮ้องไว้ 79 ราคาคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ห้อยหยังเนาะ
ห้อยหวังครับ
ห้อยหวัง เบอร์โทรติดต่อครับ เบอร์
เบอร์นี้ครับ
นี่พี่น้อง เบอร์โทรติดต่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ห้อยหวัง
ทางไกลโทรมา
093 531 6592 เนาะ
ครับ
ห้อยหวังพี่น้อง บ้านหมูมน ราคาพร้อมส่งเนาะ
ครับ
มาสองตัว มาสองตัวนี่บ่
ครับ
อ๋อ พี่น้อง ผู้ใดสน
มีหลายอยู่คอกก็ดี
โอ้ อยู่คอกก็หลายอยู่
ความหลาย
แต่หันบ่ได้เอามาหลายเนาะ
ครับ
ถ้าผู้ใดอยากได้งามๆกว่านี้ก็ยังมีอีกอยู่
นี่
ต้องโทรหาเนาะ โทรเขาสอบถามมันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ
ตกลิ้นอยู่เบิดเดือน
ตกตลอดเนาะ บ่เซาง่ายดอกพายุเข้า เขาเจ้าว่ากลับมาอีกแล้วว่าซั่น ของเฮาแม่ลูกเนาะ
ขายควายแม่ลูกครับ
แม่ลูกพี่น้อง ห้อยออด แม่ลูก ลูกจักโตแล้วฮะ
ควายลูกแรกครับ
เพิ่นว่าลูกแรกพี่น้อง ลูกแรก ลูกแม่หรือลูกผู้ฮะ
ลูกผู้ครับผม
โอ้ ลูกผู้ แม่นี่สูงเท่าไหร่
สิ 130 บวกจักหน่อยนี่แหละ
แม่นี่สูง 130 พี่น้อง
บวกอยู่ดอกครับ
บวกๆ เนาะ แม่นี่สมอีกไปฮะ
ท้องว่างครับ สีเป็นท้องว่าง
เป็นท้องว่างเลยพี่น้องเด้อ ราคาอยู่ที่
36,500
ราคาอยู่ที่ 36,500 เนาะ
ครับผม
ราคาต่อรองได้พี่น้อง
ดีเด้ลุงมน เป็นตาเลี้ยง
เรียบดีเนาะ
ครับ บ้านผมมันน่ะน้ำท่วมมันละ
โอ้
โซบมันหญ้า
เนาะ บ่พอ หญ้าบ่พอมันพี่น้อง
ครับ
ราคานี่
ตำบลหนองบัวสิมนี่ว่ามันท่วมความสิเบิดเลยครับ ตำบล
พายุเข้ามันเลยท่วมเนาะ อุดหม่องเลี้ยงเลย
รับน้ำนี่
ไปจอยจังหน่อย ราคาอยู่ที่
36
36 ต่อรองได้ มาจากโตบ่นี่
นี่ครับ โคมหนึ่งครับ
นี่พี่น้อง โคมหนึ่ง นี่เนาะ ใช้แม่เพิ่น โอ้ นี่เนาะ ลูกเพิ่งออกเนาะ นี่พี่น้อง ลูกเพิ่น ได้เดือนไปนี่
บ่ได้ฮอด
ยังบ่ฮอดเนาะ นี่พี่น้อง
ลูกสมหลอดอยู่เด้
ลูกผู้เนาะ เป็นลูกหลอดอยู่พี่น้อง
เออ ใช่ ตัวนี้ก่อนเลยไม่ใช่
ครับ ครับผม อันนี้เป็นลูกหลอดอยู่เนาะ
ครับ
ลูกจักตัวแล้ว
กล้วยลูกแรก
เพิ่นว่าเป็นควายลูกแรกเนาะ ควายลูกแรกพี่น้อง ควายลูกแรก ควายลูกแรก ราคาเท่าไหร่ราคาเพิ่น
เปิดไว้ 35 ครับ
ราคา 35 เนาะ
ครับผม
ราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ของห้อยออด นี่แค่นี้เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรติดต่อครับ เบอร์
087
087
004
004
1014
1014
ครับ ซอยในเอฟซี
ผู้ใดสนใจจะโทรมาเนาะ
บ่มีหม่องเลี้ยง
ช่วงนี้มันน้ำท่วมเนาะ
ครับผม
ผู้ใดมีทุนก็ซื้อไปไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ต้นกล้ามันถึง
โอ้ แม่นี่แม่ท้อง แม่สูงเท่าไหร่แม่เพิ่น
137 ครับ
137 พี่น้อง
ลูกเก้าเจริญมีหลอดมีไหล
โอ้ ลูกเก้าเจริญพี่น้อง นี่ลูกเพิ่นลูกแม่บ่ล่ะ
ลูกผู้ครับ ลูกผู้
โอ้ ลูกผู้พี่น้อง ลูกเก้าเจริญ มีใบมีหลอดพี่น้อง โอ้ ควายเป็นตาเลี้ยงพี่น้อง งามดีเด้ สีเหลืองหุยๆ เนาะ เบิ่งท้ายก่อนพี่น้อง
5-6 เดือนแล้ว
โอ้ แม่เพิ่นน่ะม่านท้องแก่แล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งคิงมันเบิ่งพี่น้อง หางบ่มีหยังเนาะ หางดำพี่น้อง ท้ายบักใหญ่ ราคาอยู่เท่าไหร่ล่ะนี่
ราคาเปิดได้ 97,000 ครับ
97,000 โอ้ สมัยนั้นมันแสนเตือนพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง แสนกว่าเพิ่นแล้ว
แสนกว่าเพิ่น
แต่เดี๋ยวนี้ราคามันลงอยู่ที่ เหลืออยู่ที่ 90,000
97,000
97,000 ยังสิต่อได้อีกอยู่
ต่อรองได้
นี่พี่น้อง เพิ่นว่า 97,000 ยังต่อรองได้พี่น้อง ผู้ใดสนใจละฟ้าวโทรเดี๋ยวนี้เด้อพี่น้องเด้อ โทรมาเดี๋ยวด่วนๆ โลดเดี๋ยวนี้ นี่พี่น้อง 97,000 อันนี้ก็มูล่าเนาะ
มูล่าผมลูกมันอะไรมันนี่
นี่พี่น้อง ผู้ใดมักมูล่าพี่น้อง สายมูล่า
สม 9 ล้านแน่นี่พ่อ
โอ้ 9 ล้าน สมไว้เนาะ ได้จักเดือนแล้ว โอ้ เพิ่นสม 9 ล้านไป 6 เดือนพี่น้อง ควายมูล่า สายต่างพี่น้อง ควายสายต่าง มูล่า เป็นมูล่า เดี๋ยวเพิ่นไล่ลูกมาอยู่ ลูกก็ใหญ่เด้พี่น้อง เพิ่นกำลังมา ลูกบักเบิ่มบ่เนาะ ให้พี่น้อง ลูกแม่เนาะ ลูกแม่ ลูกเบิ่มบ่ โอ้ บ่จักพ่อเพิ่นเนาะ แต่ว่าติดแม่มาเพิ่นว่าพี่น้อง เป็นลูกแรกบ่ ลูกที่สองเนาะ นี่พี่น้อง ลูกก็ลูกผู้หรือลูกแม่ ลูกแม่ นี่พี่น้อง ลูกเพิ่น แม่ลูกนี่หลายปานใดราคา
ได้ 22 ครับ
200,000
200,000
202,000 พี่น้อง
เปิดไว้ต่อรอง
ราคาเปิดไว้ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ มีสองคมเนาะ
ที่สองคม
สองคม ห้อยกระมนเนาะ
ครับ
ห้อยกระมน เบอร์โทรติดต่อเบอร์
เบอร์โทร 061
061
062 นะ
โอ้ 062
361
361
2905
2905 ห้อยกระมนทั้งเซกาเนาะ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้อง มาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้อง แปลกหนึ่งในตองอู
หนึ่งในตองอูตัวนี้
หนึ่งในตองอูพี่น้อง มีมันน่ะกลัวหมูอยู่นี่
เออ มีมันแหละ มีควายเผือกตัวเดียวบนตลาดนี่
โอ้ มีควายเผือกตัวเดียว
นี่ครับ แมงข้ามนี่
รูปหล่อ โอ้ แมงข้ามจักบาทแมงข้ามนั่น
ของแปลกคือกันเด้ เขามาเขาให้ผม 2,000 หรือผม
แต่เขานั่นน่ะ
คำบอกข้ามเนี่ยเขาให้ผม 2,000 เขามันฮะ
โอ้ บักเถิก อ๋อ โอ้ย ของแปลกพี่น้อง แต่เขานี่ก็ได้ 2,000 แล้ว
เออ ผมฮ้อง 22 สองตัวนี่เด้
สองตัวนี่ 22
ครับ
โอ้ พี่น้องเบิ่งของแปลกเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าแต่เขาได้ 2,000 นะ ตัวมันเหลืออะไรไปแล้วบัดนี้
แล้วแต่
แล้วแต่
เขาเนี่ยเขาให้ข้อยแล้ว 2,000
โอ้ เขาจองไว้แล้ว เขานี่ 2,000
ครับ สองตัวเพิ่น 22
โอ้ สองตัวฮ้อง 22
ส่งฟรีภายใน 50 กิโล
50 โลนี่ส่งฟรีเลย
ครับ
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
095
095
656
656
4417
4417 สโลแกน
ขุนแผนตายหมด เหลือแต่ขุนช้าง
ขุนช้างฟื้นแล้ว
เอาตัวนี้ป้าไปนี่
สโลแกน ขุนช้าง ขุนช้าง ขุนช้าง
มันหีเขี้ยว
ตัวแม่บ่
ครับ มันหีเขี้ยว มันหีเขี้ยว หีเขี้ยวแต่น้อย
โอ้ แม่ท้องแล้ว
โอ้ย เจ้าเบิ่งนมเบิ่งหีมันแน่นี่ ข้อยว่ามัน
โอ้ เพิ่นว่ามันท้องแล้วพี่น้อง
ผมก็ซื้ออยู่นี่แหละ
ความสูง สูงเท่าใด
โอ้ย สิบ่ร้อย
20 บ่
โอ้ย 120 กว่าอยู่
เกิน 20 อยู่เนาะ
เกือบร้อย
เกือบสามหมดแล้วเนาะ
127 28
โอ้ 27 28 พี่น้อง ราคาเด้บัดนี้
เปิดไป 6,500 ครับตัวนี้
6,500
26,500
บอกนึกว่ามัน 16 บ่แม่นเนาะ 26
26,500 50 กิโลส่งฟรี
โอ้ 50 โลนี่ส่งฟรี
ครับ 100 โลนั้นคิดค่าน้ำมันเอา
โอ้ 100 โลนี่บวกค่าน้ำมันจักหน่อย
ครับ ครับ
แต่ว่าราคาอยู่ 26
ครับ 26,500
500 ยังต่อได้อีกอยู่
ต่อได้ ต่อได้บ่หลาย ลดได้เงินร้อย
ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์เดียวกันเนาะ
ความไม่นั่ง
เบอร์ห้อยสร้างนะ
0956644417
ขุนช้าง
ขุนแผนตายหมด เหลือแต่ขุนช้าง
ขุนช้างบ่ได้ตายนำหมู่แล้วเนาะ ถูกเนาะ
ราคาถูกๆ นี่
หมูว่าควายถูกพี่น้องเพิ่นว่า ลูกจักตัวล่ะ
ลูกสองตัวนี่ครับ แม่กับท้อง
โอ้ นี่ลูกสอง ลูกสอง นี่แม่นบ่นี่
อันนี้บักเถิกต่างหาก
โอ้ ต่างหากเนาะ อันนี้ลูกเพิ่นเนาะนี่ลูกแม่หรือลูกผู้ล่ะ
แม่ลูกนี่ ลูกผู้ครับ
โอ้ ลูกผู้พี่น้อง นี่เพิ่นว่าลูกผู้ แม่เพิ่นนั่นลูก
แม่กับม่าน
แม่ม่านแล้ว
แม่ท้องครับ
โอ้ แม่ท้องเด้อพี่น้องเด้อ ประกันบ่ท้องนี่
มันเขาก็ว่าเขาสมแล้ว
เขาว่าเนาะ
เออ ผม
เพิ่นว่า เขาว่าเพิ่นซื้อมาพี่น้อง
ราคาก็ถืก
ราคามันถืกเพิ่นว่า
35,000 บาท
นี่เนาะ แม่ลูกนี่
แม่ลูก
35,000
ลูกก็โตซ้ำ
ความสูง 120 เท่าไหร่หรือ 103 ได้วัดบ่
บ่ได้วัดครับ
บ่ได้วัดเนาะ กาในสายตาเนาะ
กาในสายตา
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่ากาเอาล่ะ
ประมาณ 130
120 103 นี่ล่ะเพิ่นว่า ราคาอยู่ที่
อยู่ที่ 35,000
35,000 บักเถิกนี่ของเฮาบ่
ครับ บักเถิกนี่ก็แม่น
บักเถิกเท่าไหร่บักเถิกนี่
บักเถิกกัน 20,000 ครับ
20,000 เนาะ นี่พี่น้อง ควายเถิกราคาอยู่ที่ 20,000 พี่น้อง นี่ ราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ครับ ครับ
ห้อยจงเนาะ
ครับ
ห้อยจง เบอร์โทรติดต่อเบอร์ โอ้ ใกล้นี่ส่งฟรีเนาะ
ครับ คันอยู่ใกล้ส่งฟรี
ใกล้ส่งฟรี อันไกลก็บวก
สิไปบ่ฮอด
บวกค่าน้ำมันจักหน่อย
ครับผม
ห้อยจง เบอร์โทรติดต่อเบอร์
084
084
1350
1350
737
737 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้าสอบถามเบิ่งพี่น้อง
สอบถามเบิ่ง
65 โอ้ สูง 104 พุ้นบ่ ฮอดเด้เนาะ ฮอดบ่
น่าจะ
เกือบพี่น้องเพิ่นว่า ท้องบ่นี่เนาะ โอ้ ท้องอ่อนๆ เนาะ เป็นควายพาลูกไป
ยัง
ยังบ่ โอ้ พี่น้อง ควายสาวพี่น้อง
ตกน้ำเลี้ยง
ควายมันตกน้ำเลี้ยง มันเลยบวบพี่น้อง ราคา 65 เนาะ ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
110,000
เพิ่นบ่ ห้องห้อยหยังหึ
อิ๋วครับ
ห้อยอิ๋ว เบอร์เฮาเบอร์ใดเนาะ
064 ครับ
064
098
098
6621
6621 ห้อยหลิวเนาะ เซกา ผู้ใดสนใจก็โทรเข้าสอบถามเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมาหลายตัวอยู่เนาะ
ให้ควายโค้งเนี่ย
อันนี้ของห้อยรุ่นเนาะ
ครับผม
มาเบิ่งของห้อยรุ่นพี่น้อง
ใช่
พอ
นี่พี่น้อง
เบิ่งควายโค้งอยู่สง่าไปเลยนี่
ห้อยรุ่น ห้อยรุ่น นี่เนาะ เท่าใดราคาเพิ่นนี่
45 บ่รวมส่ง
บ่ทันได้บวกส่งเนาะ อันนี้ลูกเพิ่นบ่นี่
ลูกมันครับ
โอ้ ลูกงามพี่น้อง
138 ได้แม่นี่
แม่นี่สูง 138 แต่ว่าให้ลูกงาม
คุณเขาซื้อมา 60,000 อยู่เนี่ย 80,000 อยู่เนี่ย
โอ้ ลูกผู้พี่น้อง ลูกผู้ นี่เนาะ แต่ว่ามันตกน้ำเลี้ยงพี่น้อง
38
ใช่แม่เพิ่นนี่ นี่บ่
นี่เหรอแม่ลูกนี่
ละได้จักบาทนี่
45
45 พี่น้อง นี่
เพิ่นค่าส่งบ่มีค่าส่งนะ
ค่าส่งบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ ราคา 45,000 พี่น้อง <laughs> ส่งฟรีเด้อเนาะ บ่มีค่าส่งเนาะ ราคาต่อรองได้ แม่นี่เด้ แม่นี่แม่นฮ้องบ่นี่
แม่นอยู่ครับ
จักบาทแม่นี่
โอ้ย ราคาพื้นบ้านครับ 38
นี่บ่ลูกเพิ่น นี่แม่ลูกคือกันพี่น้อง 38,500 เป็นควายพื้นบ้าน สูงกว่า 400 เท่าใด 103 บ่ ไป 3 บวกๆ เนาะ
ครับ
ของห้อยรุ่น รุ่นควายใหญ่ เบอร์โทรติดต่อเบอร์
081
081
06
06
14
14
338
338 รุ่นควายใหญ่เนาะ
ครับผม
เซกาพี่น้อง ครับ พิกัดเพิ่นอยู่เซกาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วก็โทรเข้าสอบถาม เข้าต่อรองเอาพี่น้อง แม่สาวพี่น้อง แม่สาวอยู่ แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง เห็นควายอยู่แต่บ่เห็นเจ้าของพี่น้อง งามอยู่แม่นี่ ราคาก็สิหลักสี่ หลักสี่หลักห้าพุ่นละ สงสัยของห้อยนี่ก่อนบ่พี่น้อง เจ้าของบ่อยู่ นี่พี่น้อง งามบ่ แม่สาวนี่ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่แม่นี่ แม่นของห้อยนี่ก่อนมาหน่อยเนาะ ของเฮาบ่ โอ้ แม่นี่ดีพี่น้อง ห้อยนี่ก่อนพี่น้อง แม่สาวเนาะ แม่สาวลูกหยังเนาะ ลูกหยัง พ่อเพิ่น โอ้ ควาย
สมนำบ้าน
ควายสมบ้านๆ พี่น้อง แต่ว่าตัวใดก็แม่น
ต้นลูกเบิ่ม
โอ้ ลูกเบิ่มตัวเมื่อกี้นี่พี่น้อง ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ อันนี้ลูกบ้านๆ เนาะ สูงเท่าใดเนาะ ความสูงบ่ได้วัดเนาะ ก็แต่ว่าเกิน 20 อยู่เนาะ เกิน บ่หลุด
24 25
บ่ต่ำกว่า 125 พี่น้อง เป็นควายแม่นางน้อย ราคาเพิ่นเท่าใด
35
โอ้ ราคาอยู่ที่ 35 พี่น้อง
50,000
ราคาต่อรองเลยเนาะ ราคาอยู่ 35,000 พี่น้อง ลูกบ้านๆ แต่ว่านี่ลูกเบิ่มเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่า 50,000 นี่ลูกสาวเบิ่ม ลูกเบิ่มพี่น้อง ลูกเบิ่มพันล้าน ความสูงก็ประมาณ 35 พี่น้อง 35 ลูกเบิ่ม ลูกเบิ่มพันล้าน ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ลูกเบิ่ม ลูกเบิ่ม ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองนำห้อยเพิ่นพี่น้อง พี่น้อง ลูกเบิ่ม ห้อยนิกรเนาะ เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
089
089
841
841
4050
60
4050
4050 ห้อยนิกรพี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรก็สอบถามเบิ่งพี่น้อง แม่นางนี่พี่น้อง ลูกเบิ่ม นี่เป็นลูกบ้านๆ เพิ่นว่า ผู้ใดสนใจโทรก็สอบถามเบิ่ง เป็นควายผู้ รายละหมื่นเท่าใด
18,000 19,000
โอ้ 18,000 19,000 เนาะ เป็นควายเนื้อพี่น้อง ควายผู้ นี่ 18,000 19,000 ผู้ใดสนใจก็โทรเข้าสอบถามเบิ่งพี่น้อง ของห้อยนิกรเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ซุมงัวเนื้อนี่พี่น้อง แต่ว่ามันมีอันแม่นางงามสองงามนั่นล่ะพี่น้อง สองนางงามนะ ผู้ใดสนใจอยากสอบถามราคาก็โทรเข้ามาพี่น้อง แต่ในตลาดนี่นะพี่น้อง นี่ 17,000 พี่น้อง เป็นควายผู้ควายเนื้อพี่น้อง เฮ็ดพ่อพันธุ์ก็ได้ ราคา 17,000 ราคาควายในตลาดก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ช่วงนี้ราคามันลงเนาะ ราคากำลังลงพี่น้อง มันจะขึ้นง่ายบ่ล่ะ
แรกแล้ว
บ่ฮู้เนาะ
7 ปีสิขึ้นบ่วุ่น
โอ้ โดนปานนั้นบ่ ลงโดนปานนั้น ผู้เลี้ยงอะไก่ออกเด้เนาะ โอ้ หันลงเป็นฮอด 7 ปี ผู้เลี้ยงอะเบิดได้ ควายบ่เลี้ยงได้ ผู้ใดก็ขายออกเบิดเด้ บ่ ซ้ำเก่าเฮาเนาะ
4,000 5,000
โอ้
โบราณเนาะ
ผมก็น่าจะอยู่บ่คิด
โอ้ ว่าขายเบิดล่ะ หรือมาหาซื้อควายบ่เรื่องใด
บ่ มาบ่เบิ่งกันซื้อ
โอ้ มาเซา
ตัวละ 500 ก็
อะไรตัวละ 5,000 มีเอาหลาย
ตัวละ 500 เอาหลาย ตัวละ 500
หมอปลาพี่น้อง บ่ได้ปลาผีละช่วงเนาะ ปลางัวกับควายอย่างเดียว
เอาซื้อข้าวน้อยก็ได้น้อย ตัวละ 500 เงิน 1,500 นี่นะ
โอ้ 1,500 มันก็ดีกว่าไปดำนาของตัว
เออ นารับจ้างอยู่
นารับจ้างเบิดมื้อได้จังได้ 300
ดีกว่าดำนารับจ้างเนาะ
โอ้ย ดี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  หมอปลา
เงิน 1,500
ดีเลยเนาะ
ตัวละ 500
ได้เช้าละ 1,500 มันก็รวยพุ่นแหละเนาะ ควายบ้านๆ เนาะตาเนาะ ควายบ้านๆ พี่น้อง อันนี้แม่เนี่ยเพิ่นได้ลูกแล้วไปนี่ ฮะ ใส่ลูกเพิ่น
ลูกขาย
โอ้ ลูกขายไปละ แม่เพิ่นนี่จักบาท แม่เพิ่นเดี๋ยวจักบาทนี่ โอ้ เพิ่นว่าแม่นี่ 28,500 พี่น้อง โอ้ ห้อย 28 แล้วเอาเงินเขาบ่ทัน แต่ว่าจะได้ 28,500 ขายลูกออกแม่มันก็ตายแล้วบัดเนาะ อันหมูรถนอนนี่เดี๋ยวสั่น 13,000 บักดอนพี่น้อง บักนั้นก็ 13,000 เนาะ 13,000 บักเถิกคุณเด้ เถิกฝากกันไป ตัวนั้น 23 อันพี่น้อง 23 บักเถิกนั่น โอ้ ราคานี่ยังต่อได้เนาะ ห้อยหยังเนาะ ซื้อเฮา
บุญ
พ่อหยังล่ะ
พ่อบุญ
พ่อบุญ มีเบอร์โทรศัพท์บ่ล่ะตา
มี
บอกพี่น้องเฮานำแน่
โอ้ย
จำได้บ่
จำได้
เอา ศูนย์หยัง
090
090
853
853
7576
7576 ห้อยบุญเนาะ บ้านดอนถ้อยเนาะ
บ้านดอนถ้อย
อยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้อง อยู่ในบ้านดอนถ้อยนี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้าสอบถามต่อรองเอาพี่น้อง แบตเตอรี่อ่อนพี่น้องเอ้ย เป็นอาการ ครับ เป็นอาการเก่ามาอีกแล้ว แบตอ่อน แบตอ่อน แบตสำรองบ่ได้เอามานำพี่น้อง มันได้เวลาชั่วโมงหนึ่งมันเบิดแบตโลดพี่น้อง นี่พี่น้องก็สิแบตเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อยก็สิได้ลงฮ้าน ลาพี่ลาน้องตั๊ว แบตมันเบิด เดี๋ยวปล่อยมันดับเองพุ่นบ่ พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศตลาด โอ้ แม่นางของไผเนี่ยเนาะ แม่สาวหน่อยพี่น้อง สาวหน่อยงามๆ เลยแม่นี่ อันนี้แม่นางอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สุ่มทรัพย์มั่งมี
เพิ่นก็บ่ฮู้จัก เลี้ยงอุยหุยอยู่ โอ้ หางดี หางดีพี่น้อง แม่นี่ ของไผล่ะใหญ่นี่ใหญ่ ผู้ใหญ่ ของเฮาบ่นี่ ฮะ ของไผ ของผู้ใส่งอบแม่นบ่ เพิ่นฮ้องหลายปานใดตา ราคาเพิ่น แล้วจักบาทละตา ราคาเพิ่น โอ้ 28,000 พี่น้อง ลูกบักหยังเหรอ ลูกบ้านๆ บ่ โอ้ แม่นางพี่น้อง แม่นางสูงดีพี่น้อง สูงดีพี่น้อง ราคา 28 เป็นตาซื้ออยู่พี่น้อง ควายสูงดีอยู่ เบิ่งหน้ามัน ลูกหยังเนาะ คือห้อย ลูกหยัง ลูกบักหยัง บ่จักเนาะ
มันบ่มีตระกูลดอก
แต่ว่ามันหันงามอยู่เนาะ มันงามอยู่ นี่พี่น้อง ราคาเท่าไหร่ก่อน ราคาเปิดไปเท่าไหร่ก่อน ราคา
28,000
28,000 ราคาต่อรองได้เนาะ ห้อยหยังเนาะ
ห้อยนัน
ห้อยนัน เบอร์โทรติดต่อเบอร์
087 234 7386
ห้อยนันเนาะ
ครับ
ผู้ใดฟังทันมาเนาะ ย้ำใหม่เนาะ เบอร์ศูนย์หยัง
087
087
234
234
7386
7386 พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาเลยพี่น้อง โทรมาเดี๋ยวนี้เลยพี่น้อง
อานันต์ อำเภอบุงค้า
บุงค้าพี่น้อง อานันต์ อานันต์บุงค้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง เป็นแม่สาวน้อยงามๆ เลยพี่น้อง